แฟนเก่ากลับมานะครับจะตกลงกันเรื่องหยา่าแต่มีหลายคู่นะครับตอนแรกบอกว่าจะหย่ากันนัดไปที่อำเภอเรียบร้อยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้หยา่าเพราะจริงๆแล้วคุณสามารถโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่จะหย่ากับคุณคนจะหย่ากับคุณเนี่ยเพราะเขาคิดว่าอยู่กับคุณและมันเป็นความทุกข์แต่คุณจําได้ไหมครับตอนที่เขาจดทะเบียนกับคุณเนะยเพราะเขาคิดว่าคุณคือความสุขแล้วทําไมคุณไม่พลิกเหตุผลตรงนี้ให้เขาคิดว่าคุณเป็นความสุข คุณต้องมีทริคในการพูดนิดหน่อยว่าถ้าหยาแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความทุกข์อย่างไรและถ้าไม่หยาเนี่ยเขาจะเกิดความสุขอย่างไรเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคูความหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4ี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิ่วิยา กลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5เดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจบได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนูน่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ยแปดพบาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990งบาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคอมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,000 900บาทครับคือ1 0บแอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ปว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้ยห9ึ่บาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับเก้าบาทครับอันนี้ แถมฟรีแพ็กสนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ